Morning Morning เพื่อน โอ้ย ไปเลย ไปออกกำลังกายกับ Vivi หน้าที่ ออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเลยไปเลยไปเลย ถ้าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายแล้วอึดอัด อึดอัด อึดอัดนะคะ ตื่นขึ้นมา ดูแลสุขภาพแล้วอย่าลืมดื่มน้ำ Vivi ดื่มน้ำอุ่นค่ะ ดื่มน้ำชา ร้อนๆจะทำให้ขับ ระบบภายในขับถ่ายได้ดีนะคะ อันนี้ ดื่มน้ำ อย่าลืมดื่มน้ำนะคะ ตื่นขึ้นมา มาออกกำลังกายดื่มน้ำ จะทำให้ร่างกายเรา แข็งแรง อันนี้ทดสอบในการคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะ เคยบอกไปแล้วนะคะ ออกกำลังกายฟังพี่ดูสนีไปด้วยพี่ดุดมาออกกำลังกายกับ Vivi นะคะสำหรับ ถ้าเรา ดื่มน้ำได้ผิวพรรณแล้วก็ ระบบขับถ่ายดี อันนี้ 1.5 ก็ 2 ขวดก็ประมาณ 3 ลิตรนะคะ ดื่ม ไปเลย ถ้าอยากสุขภาพดี ตื่นเช้าขึ้นมา ระบบขับถ่ายก็ดีนะคะ ไปเลย ระบบขับถ่ายก็ดี นะคะ มาเลยพี่ดู มีคนถามบอกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายนะคะ มันจะรู้สึกว่าเช็ค มันอึดอัดนะคะ ต้องรีดไขมันใครอยากหุ่นเป็นตัว S S <laughs> ตัว S หน้าท้องเป็นตัว T T หน้าท้องเป็นตัว T T T หน้าท้องแบน ก็ต้องรีดออกนะคะ เพราะว่าเรา ทานเวลาทานเยอะๆเข้าไปเนี่ย เองเวลา ทานเยอะๆนี่นะคะ มันจะไปสะสมในช่องท้องเรานะคะ บางคนเนี่ย นี่สุดผู้หญิงเราเนี่ยตรงนี้นี่ เขาเรียกว่าเหนียงเหนียงนะคะ แขนนี่ก็เหนียงแขนอย่าให้มีเราต้อง รีดออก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  รีดออกรีดออกรีดออก นะคะ เกร็งหน้าท้องมันรีดออกทำภาพไปเลยค่ะ รีดออก ใครจำท่าอันนี้ ได้ทั้ง ทแมวท้องได้ทั้งก้นได้ทั้งหน้าท้องนะคะท่านี้ 20 ครั้งค่ะหนึ่ง ซ้ายขวาซ้าย 20 ครั้งนะคะ ใครจำท่าไหนได้ก็เอาไปทำดูค่ะเพื่อน มาเด้อพี่ดุษณี ฟังอยู่จอดฟังไว้ ไม่รู้จะไปช่องไหนมั่งแวะไปเมื่อกี้แวะไป สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพดีเหมือนกับถูกลอตเตอรี่รางวัล ที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมออกกำลังกาย ดื่มน้ำแล้วก็ เนี่ยท่านี้มันก็บอกว่า เราจะทำ หน้าท้องแบนหน้าท้องแบนใช่ไหมนอนราบแล้วก็พื้น อย่างนี้นะคะนอนราบแขนแล้วก็ราบ แล้วก็ยกขึ้นไปเลยยก นับ 1 ถึง 10นะคะ เรานับ1 ถึง 10สัก3 ครั้งค่ะ อันนี้เราจะได้ หน้าท้องของเรานะคะเพื่อน ไป ถีบจักรยานบนบกนี้ก็ได้กำลังขานะคะ ถีบไปเลยถีบไป ใครอยากทำท่าไหน ก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่า ร่างกายถ้าเราสุขภาพดี สุขภาพดีกินอะไรอันนี้สำหรับ ทำอะไรก็ได้ค่ะยกไปเลยแขนขาไม่ต้อง ห่วงเรา ร่างกายของเราเรายกแขนก็ฟรี ยกแขนวงแขนกล้ามเป็น ส่งหัวใจให้เพื่อนๆก่อน ยก ยืดขึ้นไป เอามือประสานกันแล้วยืดขึ้นไปท่านนะ นับ1 ถึง 10ท่านจะรู้สึกว่า ด้านข้าง แขน นี่ได้ทั้งแขนแล้วก็แขนเรียวนะคะแขนเรียว นะคะขอให้ เพื่อนๆเอาไปทำดูใครชอบเพราะว่า ร่างกาย นี่น้ำต้อง3ใครดื่มน้ำวันขาดน้ำไม่ได้นะคะขาดข้าวนี้ได้ร่างกาย ถ้าขาดน้ำนี้มันจะระบบภายใน ไม่ดีนะคะเพื่อนๆใครได้ท่าไหนก็ไปทำดูนะคะ ถ้าถีบจักรยานถ้ายก ชอบยกแขนนอนก็ยกได้นะคะนอนก็ยกได้นะคะยกแขน อันนี้รีดนิ้วนะคะรีดออกไปเลยค่ะรีดนิ้ว ว่าหน้าหนาวคนจะเป็นนิ้วล็อกเยอะเอามือสานกันอย่างนี้รีดออกอย่างนี้ค่ะ นี่สำหรับคนอยากนิ้วสวยรีดนิ้วล็อกแก้ปวดนิ้วนะคะ เอาไปทำดูใครจำท่าไหนได้ทำเลยค่ะ เพราะว่าถ้า หนึ่งถ้าเรา อันนี้เอวคอร์ดเอวคอร์ดเราเช็คด้านข้างถ้าตรงไหนมันปูดออก
ไปเช้าไปเย็นอยู่แล้วล่ะ น้องนา
ตรงไหนมันปูด ถ้าท้องป่องเราก็ต้อง Vivi จะท้อง ผู้หญิงเรามีปัญหาท้องป่อง เพราะว่าทานเยอะใช่ไหมคะ เราก็ต้องรีดออกรีดออกรีดออก อันนี้ยกก้นยกก้น ก้น ก้นสวยก้นงอนยกขึ้นยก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  ใครทำท่าไหน ใครชอบท่าไหนก็ทำท่านั้นค่ะ มันดีต่อสุขภาพนะคะ พอจนรู้สึกว่าเหงื่อเราออกนะคะ ให้เวลากับร่างกายของเราสัก
ยายบุญพารวย
20 นาทีหน่อย
นี่เป็น
นะคะ สุขภาพดี จิตใจก็ดี
ไปจอดไปคนละล่าง
สุขภาพเคร่งเครียด จิตใจก็ไม่ดี สุขภาพดี กินข้าวกับแจ่วกับลวกผักกระแซบ <laughs> วันนี้จะหมกเห็ด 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 ฟังอยู่นะคะ พี่ ดุษณีฟังอยู่ฟังอยู่ คุณเด้อนะ ได้ยินว่าน้องเอใช่ไหมหยุดก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วไม่ทันไม่เป็นไรก็ไปลงหลังบ้านให้
ก็มืดเถอะมันมืด
นี่ก็เป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ถ้าขึ้น ไลฟ์สดไปไม่ทันแม่เพียรก็จะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายให้แม่เพียรหลังบ้านก็อ้วนอยู่เหมือนกัน ประมาณนั้นแหละเนาะแม่เพียรเนาะเพราะว่ากันนะ เอเชียสยามก็ทักทายแม่เพียรนะคะ คุณยายบุญพารวยคุณยายบุญ ทักทายค่ะคุณแม่สมปรารถนานะคะเอเคบ้านนี้รักสัตว์ชาแนลด้วยนะคะอย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจเด้อ เอบ้านนี้รักสัตว์ นั่นแหละพี่ ใกล้แล้วล่ะค่ะบ้านนี้รักสัตว์อีกนิดเดียวก็จะได้แปรงฟันแล้ว
ทำกด วิ่ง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  วิ่ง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  ป้า วิ่ง อายุ61 ปีก็ยังออกกำลังกายว่าซ่านอ้าวก็อยากให้ร่างกายแข็งแรงเนาะอยากให้ร่างกายแข็งแรง นะคะอยากให้ร่างกาย
ออกกำลังกายค่ะก็ยังเช้าอยู่สำหรับ บ้านแอดดีๆนะคะ
อันนี้เอวคอร์ดอันนี้เอวคอร์ดอันนี้เอวคอร์ด
ใจให้
เอวคอร์ดบิดไปเลยบิดให้ไขมันหลุด
กาแฟ แม่เพียนสวัสดีค่ะ
บิดให้ไขมันหลุดนะคะอันนี้คือเอวคอร์ดนะคะบิดไปเลย ท่าตีกอล์ฟ ตอนนี้เหงื่อออกแล้วค่ะ เหงื่อออกแล้ว
ใจเอื้อ
ท่าตีกอล์ฟเหงื่อออกแล้วบิดไปเลยเอี้ยวตัวไปเลยเอี้ยวตัวไปเลย
ยกเว้นจากน้อง
ตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้ววิ่ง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  วิ่ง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  ไปทำดูนะคะสุขภาพดี มีชัย ดีสุขภาพดีดีถูกลอตเตอรี่ชีวิต